สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีโปรแกรมลงเตะเหมือนเดิมนะครับ และก็เป็นเกมใหญ่ด้วยนะครับ จะยกพลนะครับบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมซึ่งคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนแล้วกันนะครับ ทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันนี้นะครับ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็มีไรอันเซซิยงนะครับ ก็ไม่ได้น่าจะมีปัญหาทีมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับ ส่วนไบรอันกิลครับ วันนี้ก็ไม่สามารถลงเล่นได้ครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บครับ ส่วนตัวอื่นที่เหลือนะครับ วันนี้ก็ลงเล่นกันได้ครบเลยครับผู้รักษาประตูอย่างฮูโกยอริสครับ เกมรับอย่างพวกเอริกไดเออร์นะครับ พวกโรเมโร แดนกลางอย่างพวกเปียร์ฮอยเบิร์กนะครับเกมรุกครับ ซอนเฮืองมิน แฮร์รี่เคน ลูคัสมูราก็สามารถลงเล่นกันได้ครบเลยนะครับ ข้ามมาที่ฝั่งของแมนยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ตัวที่ลงไม่ได้ครับ ก็จะมีพอป็อกบานะครับ ที่โดนใบแดงไล่ออกจากเกมแดงเดือด รวมไปถึงนักเตะอย่างพวกราเฟลวารานครับ มีปัญหาการบาดเจ็บ ซึ่งสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ แต่เกมนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอองโตนี่มักซิยาวอีกคนหนึ่งเกมนี้ก็ไม่น่าจะได้ลงเล่นนะครับ ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับการคาดการณ์นะครับของสื่อคิดว่าวันนี้นะครับนักเตะอย่างโรนัลโดก็ได้ลงเล่นแน่นอนแล้วครับในศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเอดิสันคาวานี่เกมนี้มีโอกาสลุ้นในการลงเล่นเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับมาคัสแรดฟอร์ดก็น่าจะได้ลงเล่นครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับแดนกลางอาจจะใช้เป็นเนมันยามาติชเกมรับครับคุมทัพโดยแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ผู้รักษาประตูนี้ยังคงเป็นทางดาบิดเดคิอาเหมือนเช่นเดิมนะครับคู่นี้ครับโอ้โหถือว่ามาเจอกันในช่วงถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยนะครับแล้วมีโอกาสเลยครับเกมนี้ใครพลาดพลั้งนะครับกุนซือฝั่งนั้นอาจจะโดนไล่ออกทันทีนะครับสเปอร์นะครับหกเกมหลังสุดครับเหลือเชื่อมากๆครับพวกเขาแพ้คู่แข่งไปถึงสี่เกมด้วยกันนะครับถือว่าตอนนี้สถานการณ์ของนูโน่เอสเปริโตซานโตก็จำเป็นต้องเก็บแต้มให้ได้ในเกมนี้เป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะเซฟเก้าอี้ของตัวเองส่วนทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเน่าพอกันเลยครับสี่เกมหลังสุดแมนยูแพ้คู่แข่งไปถึงสามเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดโดนลิเวอร์พูลบุกไปยำถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดครับห้าประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นเกมนี้โอเล่กุนนาโซชาก็ไม่มีทางเลือกครับก็ต้องพาทีมบุกมาชนะสเปอร์ให้ได้ครับเพื่อที่จะเรียกศรัทธากลับคืนมาจากแฟนๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะครับเพราะฟอร์มการเล่นช่วงหลังแมนยูก็อย่างที่ได้เห็นเห็นกันนะครับเกมรับนี่ถือว่ารั่วมากมิดฟิลด์คู่กลางก็ถือว่าโหลยถ้วยสุดๆนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูจากสเปอร์แล้วดูจากแมนยูแล้วดูจากผลงานในช่วงหลังนะครับผมว่ามีโอกาสครับคู่นี้ที่จะจบลงด้วยผลเสมอนะครับน่าจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับหรือไม่ก็อาจจะเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับและนี่ก็เป็นการพรีวิวนะครับเกมคู่ใหญ่ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับสเปอร์กับแมนยูนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญครับฝากช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ